ท่านผู้ชมครับก็วันนี้อย่างที่เราทราบนะครับว่าที่สุดแล้วแพทองธารก็เดินทางไปศาลรัฐธรรมนูญนะครับเพราะว่า ศาลได้มีการนัด ไต่สวน วันนี้นะฮะ
อืม
ได้มีการนัดไต่สวน แพทองธารนายกรัฐมนตรีแล้วก็คุณฉัตรชัยบางช่วง
ซักถามเพิ่มเติม
เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติในฐานะ
คดีเป็นอันเสร็จการไต่สวนคม
พยานฝ่ายผู้ถูกร้อง นะครับ
2568 หากไม่ยื่นภายในกำหนด
นี่นะฮะ ส่วน
ให้ถือว่าไม่ติด
ในขณะที่
ส่วนการนัดแถลงด้วยวาจาปรึกษาหารือ
วันนี้เนี่ยนะฮะ
และนัด
พอเดินทางไปถึงก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่ออะไรนะครับ
ให้เป็นไป ให้คู่กรณี
ฝ่ายผู้ร้องตัวแทนฝ่ายผู้ร้องนะครับ
ลงชื่อไว้ใน
ก็มีสวนะครับพลเอกสวัสดิ์ทัศนาแล้วก็พลตำรวจตรีฉัตรวัฒน์แสงเพชร
การแก่พยานบุคคล
เป็นผู้ยื่นคำร้องมาฟังการไต่สวนในวันนี้
ซึ่ง เครื่องบันทึกภาพ
นี่นะฮะ
และเสียงแล้ว
แล้วก็เริ่มต้นเนี่ย
ห้ามมิให้
ทางศาล
เข้าฟังการไต่สวนของศาลรัฐธรรมนูญนำข้อ
ก็เริ่มไต่สวน ทางเลขาสมช.
ไต่สวนเผยแพร่
ก่อน ช่วงที่ไต่สวนเลขาสมช.เนี่ยก็ให้แพทองธารออกจากห้องไปก่อน
ห้าม หรือกฎหมาย
อืม
นะครับ
ในลักษณะที่
แล้วหลังจากนั้นพอไต่สวนเลขาสมช.
ในวัน
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
7 สิงหาคม
ก็ถึงคิวของแพทองธาร
และ
ก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่ง
ด้วยวาจาปรึกษา
นะชั่วโมงครึ่ง
อืมอืม
วันศุกร์
หลังการไต่สวนเสร็จเรียบร้อยแล้ว
30 นาที
นะครับ
และ
ศาลรัฐธรรมนูญก็กลับมาเผยแพร่โทรทัศน์วงจรปิดอีกครั้งหนึ่งช่วงของการไต่สวนถามตอบอะ
ในวันเดียวกัน เป็นอัน
ไม่ได้มีการเผยแพร่
ทั้ง
พอเสร็จเรียบร้อยกระบวนการละโทรทัศน์ของศาลรัฐธรรมนูญก็เผยแพร่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ทาง
ครับ ศาลมาไต่
คุณนครินทร์เมฆไตรรัตน์ประธานศาลนะครับ
ที่การสภาความ
ก็บอกนะครับว่าศาลได้มีการบันทึกเสียงและภาพของการไต่สวนเอาไว้แล้ว และก็ห้ามไม่ให้ผู้ที่
ศาลบันทึกการ ไว้ด้วยอุปกรณ์
เข้าฟังการไต่สวน
และเครื่อง
เอาข้อมูลการไต่สวนไปเผยแพร่
เออ
และห้ามมิให้บิดเบือนข้อเท็จจริงและข้อกฎหมาย
ห้าม เข้า รัฐ
ในลักษณะที่สร้างความเข้าใจผิดต่อสาธารณชน
การ
แล้วก็ศาล
ห้ามไม่ให้
สั่งให้คู่กรณี
ข้อกฎหมาย
ยื่นคำร้องยื่นคำแถลงปิดคดี
ขอย้ำ
ภายในวันจันทร์ที่ 25 สิงหาคมอันนี้คือเปลี่ยนแปลงจากเดิมนะฮะ
คดีในวัน
จากเดิมเนี่ยให้คู่กรณียื่นคำแถลงปิดคดีเป็นวันที่
2568
27 แต่ก็เลื่อนให้เป็นวันที่ 25 เร็วขึ้นมาอีก
จะปรึกษา
เพราะโดยให้เหตุผลว่าศาล
29 สิงหาคม
แต่ละท่านนั้นมีเวลาทำความเห็นส่วนตนเพียงแค่1วัน
อ่านคำวินิจฉัย
ฉะนั้นเพื่อให้การวินิจฉัยคดีของศาลรัฐธรรมนูญเป็นไปอย่างรอบคอบและครบถ้วน
แล้วเห็น
ก็เลยให้ยื่นคำแถลงปิดคดีเร็วขึ้น
อืมอืม
เป็นวันที่ 25 นี่นะซึ่งหากไม่ยื่นก็จะถือว่าไม่ติดใจ
เสร็จการไต่สวน ประกาศศาล
แล้วก็นัด
เรื่องการ
แถลงด้วยวาจาปรึกษาหารือและลงมติ
ศาล ไว้ด้วยอุปกรณ์
วันที่ 29 สิงหาคมตอน 9 โมงครึ่ง
ภาพ
และนัดอ่านคำวินิจฉัย
ห้ามมิ
วันที่ 29 สิงหาคม
เข้าฟัง ศาล
บ่าย 3 โมง
นำข้อมูลการไต่สวนไป
นี่นะฮะ วันที่อ่านคำวินิจฉัยนั้นไม่ได้เลื่อนนะฮะ
เออเหมือนเดิม
แต่วันให้ยื่นคำแถลงปิดคดีนั้นเลื่อนขึ้นมาเร็วขึ้นจาก 27 สิงหาคมเป็นวันที่
จะผิด
25 สิงหาคม
ย้ำอีกครั้งนะครับ
อืมอืม
นี่นะฮะ
ตามที่ศาลได้สั่ง
อืม
ก็ผ่านพ้นไปนะครับ
คู่กรณี แถลงการปิดคดีในวันพุธที่
อืม
27
แล้วก็วันนี้เนี่ยนะฮะ ในเพจของ อาจารย์คมสันโพคงซึ่งเข้าไปนั่งฟังด้วยนะฮะ
ครับ
ซึ่งก็พยายามที่จะ เขียน บทสรุปในวันนี้ออกมานะครับโพสต์เอาไว้โดยที่ก็อาจารย์เขาเขียนด้วยความระมัดระวังนะครับเพราะว่าเกรงว่าจะไป ขัดคำสั่งหรือว่าละเมิดข้อห้ามของทางศาลนะครับ ซึ่งก็ได้สรุปออกมาเป็นข้อๆนะครับ อาจารย์เขาเขียนไว้แบบนี้ศาลรัฐธรรมนูญห้ามเผยแพร่การพิจารณาคดีอุ๊งอิ๊งกับคลิปฮุนเซน ห้ามบิดเบือนข้อกฎหมายดังนั้นเผยแพร่บรรยากาศตามความรู้สึกของผมเล็กน้อยที่เห็นละกัน แล้วก็บอกเป็นข้อๆ 1. อุ๊งอิ๊งเตรียมตัวมาดีตอบศาลในข้อเท็จจริงเกี่ยวกับคลิปและเหตุการณ์ต่างๆอย่างฉาดฉานแต่เรื่องที่ไม่ได้เตรียมและข้อกฎหมายมีอึ้งเล็กน้อยตอบไปตามความรู้สึกที่ตนมีอย่างหยุมหยิม 2. ข้อกฎหมายเป็นจุดอ่อนสำคัญของอุ๊งอิ๊งและพยาน ก็คือนายฉัตรชัย มีการตอบข้อกฎหมายผิดพลาดคลาดเคลื่อนจากหลักการของกฎหมายพอสมควรดูแล้วเสียเปรียบเรื่องข้อกฎหมายอย่างสาหัส 3. ต้องชมว่าทนายความอุ๊งอิ๊งเตรียมตัวมาดีแต่บางเรื่องก็ช่วยไม่ค่อยได้ 4. ผู้ร้องถามประเด็นไม่คมนักแต่ยังสะท้อนว่าทำการบ้านมาพอสมควรนะฮะ 5. มีดราม่าสะอึกสะอื้นเล็กน้อยแต่ไม่น่าส่งผลให้มีความสงสารมากนักเพราะผมว่าสะอึกสะอื้นผิดคิวไปนิด 6. การไต่สวนคดีชั้น 14 ของศาลฎีกาฟังสนุกกว่ามันกว่าคมกว่า 7. การไต่สวนครั้งนี้ดูแล้วอาจส่งผลต่อคณะรัฐมนตรีชุดนี้ในอนาคต เอาแค่นี้แล้วกันครับศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งห้ามเผยแพร่การพิจารณาเนื่องจากจะกระทบข้อมูลเกี่ยวกับความมั่นคงของรัฐ นี่
อาจารย์คมสันก็ใช้วิธีประเมินภาพรวม
ประเมินภาพรวม
ไม่ได้เล่าโดยละเอียด อันนี้เราก็อ่านจาก Facebook ของอาจารย์คมสันอีกทีนะฮะ
ใช่ครับ
นี่แล้ววันนี้ก็ อันนี้คือภาพที่มีการเผยแพร่ตอนต้น นะครับท่านผู้ชมฮะ วันนี้หลายสื่อก็เนื่องจากว่า ศาลก็ ไม่อนุญาตให้ถ่ายทอดนะฉะนั้นก็เลย มีการประเมินแบบ แล้วแต่สำนวนของสำนักสื่อไหนก็สำนักสื่อนั้น อย่างแนวหน้าก็บอกว่าอุ๊งอิ๊งวันนี้ดูแล้วนะ
พยาน
มองต่ำเม้มปาก
ซึ่ง กรณี
นะครับ
มาไต่สวนคือ
ดูแล้วเครียด ในการไต่สวน
ครับ
ดูแล้วเครียดกับพริบตาถี่มองต่ำ <laughs> เอามือกุมนิ้วโป้งอะไรก็ยังรายงานเลยนะฮะเนี่ยฮะนะฮะ
<laughs>
นะกุมมือบีบนิ้วโป้งโอ้โห อันนี้ตอนท้ายตอนที่กำลังจะจบแล้วนะฮะ นี่ท่านผู้ชมฮะก็ ผ่านไปทีนี้ก็รอวันที่จะยื่นเอกสารแถลงปิดวาจานะครับในวันที่เท่าไหร่25ใช่ไหม
ใช่25
25แล้วก็29เหมือนเดิมแต่พรุ่งนี้ท่านผู้ชมฮะพรุ่งนี้วันที่22สิงหาคมนะครับ ก็จะเป็นคิวของพ่อ จะต้องไปฟังคำตัดสินในวันพรุ่งนี้นะครับศาลอาญาจะ นัดตัดสินคดีคุณทักษิณหมิ่น112คดี112นะครับ คุณทักษิณโดนดำเนินคดีในข้อหานี้กรณีที่ไปให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวนะฮะ โชซุนมีเดียของเกาหลีใต้เมื่อ 20 พฤษภาคม 2558 พาดพิงเบื้องสูงเกี่ยวกับการรัฐประหารเมื่อปี 57 คดีนี้ผู้ร้องทุกข์คือพันตำรวจเอกโอฬารสุขเกษมเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งกำกับการ 3 กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับ อัยการก็มีความเห็นสั่งฟ้องในเดือนกันยายน 2559 แต่ผู้ต้องหาหลบหนีก็เลยออกหมายจับ จากเหตุเดียวกันนี้วันที่ 26 พฤษภาคม 2558 พลเอกอุดมเดชศรีตบุตรรัฐมนตรีช่วยกลาโหมในฐานะผู้บัญชาการทหารบกขณะนั้นมอบหมายให้พลตรีสรายุทธนะครับกลิ่นมาหอมผู้อำนวยการสำนักพระธรรมนูญกองทัพบกยื่นฟ้องคุณทักษิณที่ศาลอาญาในคดีหมายเลขดำที่ 1824/2558 ฐานความผิดคดีหมิ่นประมาทโดยการโฆษณานะครับตามมาตรา 326 328 ต่อมา 27 พฤษภาคมปี 58 กระทรวงการต่างประเทศพิจารณายกเลิกหนังสือเดินทางของนายทักษิณตามระเบียบของทางกระทรวงการต่างประเทศว่าด้วยการออกหนังสือเดินทางหลังจากฝ่ายความมั่นคงเสนอให้กระทรวงการต่างประเทศพิจารณาดำเนินการนี้นะครับนอกจากดำเนินคดีแล้ว 5 กันยายนปี 58 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกและหัวหน้าคสช.ในขณะนั้นออกคำสั่งหัวหน้าคสช.ถอดนายทักษิณออกจากยศตำรวจ นะไม่มีการเรียกพันตำรวจโทอะไรอีกแล้วนะครับ คดีนี้หยุดชะงักไปจนกระทั่งนายทักษิณเดินทางกลับประเทศเมื่อ 22 สิงหาคม 2566 ซึ่งขณะเข้ารับโทษในคดีทุจริตรวม 3 คดีที่โรงพยาบาลตำรวจกระบวนการคดีตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เริ่มขึ้นอีกครั้งเมื่อ 17 มกราคมปี 67 เมื่อพนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาและสืบสวนนายทักษิณซึ่งให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาต่อมา 18 มิถุนายนปี 67 อัยการสูงสุดมีความเห็นสั่งฟ้องคดีนี้จากนั้นศาลฎีกานัดสอบคำให้การและตรวจพยานหลักฐานรวมถึงนัดสืบพยานช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาซึ่งวันที่ 19 กรกฎาคมที่เป็นวันสืบพยานฝ่ายจำเลยวันสุดท้ายฝ่ายจำเลยนำพยานเข้าสืบ3ปากได้แก่นายวิษณุเครืองาม อดีตรองนายกนายธงทองจันทรางสุขอดีตปลัดกระทรวงยุติธรรมและนายทักษิณเป็นพยานจำเลยปากสุดท้ายการตัดสินของศาลวันพรุ่งนี้ 22 สิงหาคมเวลา 10 โมงเช้าจับตาว่าผลการตัดสินจะออกมาเป็นอย่างไรก็บังเอิญครบรอบ 2 ปีที่ทักษิณเดินทางกลับประเทศไทยเมื่อ 22 สิงหาคมปี 66 พอดิบพอดี
อืม
นี่พรุ่งนี้นะฮะ ก็ติดตามกันนะครับ
ครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ